สวัสดีค่ะ เซลเมโคราชฮอนด้าหน้าเซฟวันค่ะ วันนี้เมย์พาทุกท่านมาชมรถยนต์ Honda CRV สำหรับคันนี้เป็นรุ่นเทอร์โบนะคะ ขับเคลื่อน 2 ล้อกับรุ่น E สีขาวแพลทินัม ราคาจำหน่าย 1,431,000 บาทค่ะ และเช่นเคยนะคะสำหรับคันนี้รถของลูกค้าเมย์เองค่ะ เตรียมส่งมอบเช้าวันนี้ วันอาทิตย์ที่ 28 พฤษภาคม 2566 ค่ะ ลูกค้าจะเดินทางมารับรถที่โชว์รูมในช่วงเวลา 9 นาฬิกาค่ะ สำหรับคันนี้ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดตั้งอะไรกันบ้างเดี๋ยวเมย์พาชมกัน ก่อนอื่นฝากช่องทางการติดต่อเซลเมโคราชฮอนด้าค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจกับการเลือกซื้อรถยนต์ Honda ป้ายแดงทุกรุ่นนะคะ สามารถติดต่อกับเมย์ได้ โดยการทักไปที่แชทเพจเซลเมโคราชฮอนด้าชื่อเดียวกับช่อง YouTube เลยค่ะ หรือท่านใดสะดวกทางไลน์นะคะ ก็สามารถแอดไลน์ ID ค่ะ 0910477704 เป็น ID Line นะคะ 0910477704 ค่ะ หรือหากท่านใดต้องการจองทันทีตอนนี้เดี๋ยวนี้นะคะ ก็โทรมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 062-9155647 ค่ะ สำหรับรถยนต์ Honda CRV คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบ มาด้วยกำลังเครื่องยนต์ 1,500 ซีซี 190 แรงม้าค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกเติมน้ำมันได้ตั้งแต่แก๊สโซฮอล์ 91 แก๊สโซฮอล์ 95 E20 และสูงสุดที่ E85 ถังน้ำมันอยู่ด้านซ้ายของตัวรถนะคะ ความจุถังน้ำมัน 57 ลิตรนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกเติมได้เลยว่าต้องการจะเติมอะไรนะคะ อย่างที่เมย์ได้แจ้งไป แก๊สโซฮอล์ 91 แก๊สโซฮอล์ 95 E20 และสูงสุดที่ E85 ความประหยัดของคันนี้นะคะ ความประหยัดสูงสุด 14.3 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ติดตั้งฟิล์มเซรามิก 3M เกรด S Edition ลูกค้าเลือกบานหน้าและบานหลัง 40% ด้านข้าง 60% ค่ะ เมย์ออกบัตรรับประกันให้ 7 ปีเต็ม ติดตั้งที่ศูนย์โดยช่างฟิล์มของ 3M ในส่วนของฟิล์มเซรามิก 3M เกรด S Edition นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้ เมย์มีให้เลือกตั้งแต่ 40% 60% และ 80% ค่ะสำหรับข้อดีของฟิล์มเซรามิก 3M เกรด S Edition นะคะ กันความร้อนได้ดี ระบายความร้อนได้เร็ว อายุการใช้งานยาวนานค่ะ มืดด้านนอก แต่เคลียร์ใสจากด้านในค่ะ ด้านในสำหรับผู้ขับขี่มองออกมา สว่างคมชัดนะคะ แต่ว่ากันความร้อนได้ดีมากๆนะคะสำหรับฟิล์มในรุ่นนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ภายนอกคันนี้ทำเคลือบเซรามิกค่ะ น้ำยาเป็นของ 3M นะคะ แพ็กเกจรับประกัน 3 ปี ในแพ็กเกจก็จะมีทั้งหมด 6 ครั้งด้วยกัน หลังจากที่ลูกค้ารับรถไปแล้วนะคะ ก็สามารถกลับเข้ามารับบริการเคลือบเซรามิกซ้ำได้ที่ศูนย์ที่ซื้อรถนะคะ ที่นี่โคราชฮอนด้าสาขาตรงข้ามตลาดเซฟวัน ลูกค้าสามารถนัดหมายก่อนเข้ารับบริการได้ ในแต่ละครั้งนะคะจะมีค่าบริการ 1,070 บาทต่อครั้งนะคะ แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการทำประมาณ 2-3 ชั่วโมง แต่ถ้าท่านใดไม่สะดวกเข้ารับบริการที่ศูนย์ที่โคราชนะคะ ก็สามารถเข้ารับบริการในเครืออุบลพันทองค่ะ ซึ่งมีที่จังหวัดอุบลราชธานี มุกดาหาร อำนาจเจริญ และศรีสะเกษค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ นัดหมายก่อนเข้ารับบริการล่วงหน้าค่ะ ในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งภายนอกนะคะ คันนี้ติดตั้งคิ้วกันสาดค่ะ เป็นขอบโครเมียมนะคะ เป็นของแท้จาก Honda ค่ะ ถูกติดตั้งที่ขอบประตูด้านบนแบบนี้นะคะ ทั้ง 4 ประตูค่ะ ข้อดีของคิ้วกันสาดนะคะ 1 ติดแล้วดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ 2 เวลาที่ลูกค้าต้องการลดกระจกเพื่อระบายความร้อนในห้องโดยสารนะคะ ก็สามารถลดลงมาได้นิดนึงนะคะ ฝุ่นภายนอกก็จะไม่เข้าไปในห้องโดยสาร หรือเวลาที่ฝนตกนะคะ ตัวนี้เวลาที่เราลดกระจกลงมานิดนึงอะค่ะ ระบายอากาศ ระบายความร้อนในห้องโดยสาร ฝนก็จะไม่กระเด็นเข้าห้องโดยสารด้วยค่ะ สำหรับด้านหน้านะคะ ในรุ่น Turbo E2 Wheel คันนี้นะคะ มาด้วยกระจังหน้าชิ้นใหญ่ ดีไซน์สปอร์ตค่ะ เป็นแบบสีดำ Piano Black นะคะ มาด้วยโลโก้ขนาดใหญ่ของ Honda แบบนี้ ด้านบนจะเป็นโครเมียมค่ะ ไฟหน้า ไฟเลี้ยว ไฟหรี่ ไฟ daylight และไฟตัดหมอกนะคะ เป็นแบบ LED ค่ะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ มือจับประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สามารถควบคุมการล็อกและปลดล็อกที่มือจับประตูได้นะคะ ในกรณีที่มีกุญแจอยู่ใกล้กับประตูรถค่ะ กุญแจรีโมทจะเป็นลักษณะนี้นะคะ มีปุ่มกดล็อก ปลดล็อก สตาร์ทรถจากภายนอกรถนะคะ เพื่อปรับอุณหภูมิในห้องโดยสาร เวลาที่สตาร์ทรถจากภายนอกนะคะ เครื่องปรับอากาศในห้องโดยสารก็จะทำงานค่ะ เปิดฝากระโปรงท้ายนะคะ แต่ถ้าใช้แบบ smart นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกดจากรีโมทก็ได้ ใช้วิธีสัมผัสที่มือจับประตูแบบนี้นะคะ เอามือลูบที่มือจับประตู กระจกมองข้างจะพับเก็บให้อัตโนมัตินะคะ เป็นการล็อกรถ ถ้ารถล็อกแล้วนะคะ อยากจะเช็คว่ารถล็อกหรือยัง ให้มาเช็คที่ประตูหลังนะคะ อันนี้คือล็อกแล้ว แต่ถ้าต้องการเปิดประตูนะคะ ปลดล็อกก็เดินมาที่รถได้เลย แล้วก็เอามือสวม แบบนี้นะคะ ก็สามารถเปิดได้เลย มีกุญแจอยู่ใกล้กับประตูรถในระยะ 80 เซนติเมตร ไม่เกิน 1 เมตร ล็อกกระจกมองข้างพับเก็บให้อัตโนมัติ ปลดล็อกกระจกมองข้างกางออกให้อัตโนมัติค่ะ ประตูด้านหลังเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ก็สามารถเปิดจากรีโมทได้ กดปุ่มนี้ค้างไว้ค่ะ พอตีดแล้วนะคะ ไฟจะกระพริบ 2 ครั้งนะคะ ประตูด้านหลังจะเปิดออกแบบนี้เลยค่ะ คันนี้ติดเซ็นเซอร์ถอยหลัง 2 จุดด้านหลังนะคะ เซ็นเซอร์จะส่งเสียงร้องเตือนเวลาที่ผู้ขับขี่ใส่เกียร์ถอยหลังหรือว่าเกียร์ R นะคะ เวลาจับสิ่งกีดขวางที่อยู่ด้านหลังได้ เซ็นเซอร์ก็จะร้องถี่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ป้องกันการชนด้านหลังค่ะ ด้านในก็จะมีกระบะถาดท้ายนะคะ ของแท้จาก Honda หมอนรองคอ หมอนผ้าห่มที่หุ้มเบลต์ มีไฟส่องห้องสัมภาระท้ายทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเป็นแสงสีขาว ค่อนข้างสว่างมากๆค่ะ อำนวยความสะดวกเวลาที่หยิบจับของเวลากลางคืนนะคะ แล้วก็มีช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์นะคะ อยู่ด้านซ้าย 1 ตำแหน่งค่ะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ก็สามารถปรับพับได้ค่ะ ประตูด้านหลังฝั่งผู้โดยสารนะคะ ทั้งสองฝั่งเปิดได้กว้างแบบนี้เลย ตั้งฉาก 90 องศา สามารถก้าวขึ้นและลงและได้อย่างสะดวกนะคะ ในส่วนของเบาะที่เมย์แจ้งไปว่าพับได้แล้วก็พับง่ายมากๆค่ะ วิธีการพับนะคะ ตัวนี้จะมีตัวพับตัวบีบนะคะ สลักสำหรับการบีบนะคะ ก็กดบีบแบบนี้ได้เลย เบาะก็จะพับลงมาง่ายมากนะคะ แค่เอามือบีบแบบนี้นะคะ สามารถเพิ่มพื้นที่ในการวางสิ่งของได้มากยิ่งขึ้นค่ะ จะพับฝั่งหนึ่งโดยสารฝั่งหนึ่งก็ได้ หรือถ้ามีของเยอะๆนะคะ ก็สามารถปรับพับทั้งหมดได้เลยค่ะ ทำเช่นเดียวกันนะคะ กับฝั่งเมื่อกี้เลย พอพับแล้วนะคะ ก็จะมีพื้นที่ในการวางสิ่งของได้เยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ สำหรับ Honda CRV รุ่น E 2 Wheel นะคะ ขับเคลื่อน 2 ล้อค่ะ หลังคาด้านบนนะคะ ก็จะบุด้วยสีเบจแบบนี้ค่ะ ดูหรูหราแล้วก็สปอร์ตนะคะ คันนี้อเนกประสงค์ค่ะ แรงถึง 190 แรงม้า และประหยัดสูงสุดถึง 14.3 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวค่ะ นอกจากเราจะเปิดประตูหลังจากรีโมทแล้วนะคะ ก็เปิดจากที่ตัวประตูเองได้นะคะ จะมีสวิตช์ตัวนี้นะคะ ส่วนปุ่มนี้นะคะ ถ้าเรากดให้มีไฟสีเขียวทำงานแบบนี้นะคะ เวลาที่เราหยิบของในรถแล้วนะคะ เดินออกจากตัวรถ ประตูด้านหลังจะปิดให้เองค่ะ สะดวกสบายมากๆนะคะ เผื่อ มือถือของนะคะ ไม่สะดวกปิดก็สามารถกดปุ่มสีเขียวก่อน แล้วค่อยหยิบของเดินถอยออกมานะคะ ประตูด้านหลังก็จะปิดให้อัตโนมัติ นอกจากนี้ยังเปิดปิดด้วยระบบแฮนด์ฟรีนะคะ จะมีเซ็นเซอร์อยู่ใต้กันชนด้านล่าง สามารถสอดเท้าเข้าไปที่ใต้กันชนเพื่อเปิดและปิดประตูด้านหลังได้อีกด้วยค่ะ ล้อแม็กนะคะ หรือว่าล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วค่ะ เป็นสีเงินลายนี้แบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบน็อต 5 รู มีลูกค้าหลายท่านถามว่าอยากเปลี่ยนเป็นสีดำได้ไหม ตอนนี้ยังไม่มีอุปกรณ์ตกแต่งในส่วนของล้อแม็กนะคะ ยังเปลี่ยนไม่ได้ แต่อนาคตน่าจะมีนะคะ เดี๋ยวถ้ามียังไง ถ้าเมย์ได้ติดตั้งให้ลูกค้ายังไงก็เดี๋ยวจะมาทำรีวิวให้ชมกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถเปลี่ยนได้ค่ะ ยางนะคะ ติดรถยนต์ขนาด 235/60 R18 ค่ะ ในส่วนของคุณภาพของยางนะคะ Honda รับประกันให้ไม่เกิน 2 ปี หรือ 50,000 กิโลเมตรค่ะ ที่กระจกด้านซ้ายนะคะ ก็จะมีกล้องแสดงภาพมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน หรือว่าเลนวอชนะคะ ก็เวลาเปิดใช้งาน ภาพจากด้านซ้ายนะคะ จะไปแสดงที่หน้าจอเครื่องเสียง ทำให้ผู้ขับขี่สามารถเห็นมุมอับสายตา เช่นรถจักรยานยนต์นะคะ หรือว่าเวลาที่ลูกค้าต้องการเปลี่ยนเลนไปด้านซ้าย ก็จะเห็นมุมอับสายตา เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ที่กระจกบังลมด้านหน้านะคะ ก็จะมีกล้องมุมกว้าง เพื่อตรวจจับรถยนต์คันด้านหน้านะคะ รถจักรยานยนต์ รถจักรยาน คนเดินถนนนะคะ เส้นแบ่งถนนนะคะ เพื่อให้การทำงานของ Honda Sensing ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่ง Honda Sensing นะคะ ก็ติดตั้งมาในรถยนต์ Honda CRV ทุกรุ่นทุกเกรดค่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันบ้างนะคะ สำหรับภายในนะคะ เบาะนั่งจะเป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ สามารถกดเดินหน้า ถอยหลังนะคะ ปรับสูงต่ำได้ ปรับพนักพิงค่ะ แล้วก็มีปุ่มดันหลัง สามารถรองรับสรีระของผู้ขับขี่ได้อย่าง สบายนะคะ สะดวกสบายมากๆสำหรับ เบาะนั่งคนขับ แล้วก็ผู้โดยสารก็ ดีไซน์การออกแบบก็โอบกระชับด้านข้างเหมือนกันนะคะ ในส่วนของตัวเบาะเป็นเบาะนั่งขนาดใหญ่ค่ะ ปริมาณลมยางนะคะ ด้านหน้า 35 ด้านหลัง 32 ค่ะ ก็จะมีป้ายแสดงการเติมลมยางอยู่ด้านข้างนะคะ ด้านขวาของผู้โดยสารของผู้ขับขี่ค่ะ คันนี้ติดตั้งคิ้วบันได LED ค่ะ ของ Honda แท้นะคะ มีไฟส่องสว่างที่เท้านะคะ ติดตั้งโดยช่าง Honda แสงเป็นแสงสีขาวแบบนี้ค่ะ แผงข้างประตูนะคะ ก็จะมีสวิตช์สำหรับควบคุมกระจกแล้วก็หน้าต่างทั้ง 4 บาน สามารถปรับพับ กระจกมองข้างแบบไฟฟ้าได้นะคะ มีเซ็นทรัลล็อก ล็อกปลดล็อก แล้วก็มีตัวล็อกกระจกนะคะ เข้ามาในห้องโดยสารกันบ้างค่ะ ปุ่มสตาร์ทนะคะ จะอยู่ด้านขวาของพวงมาลัยค่ะ เวลาสตาร์ทให้ลูกค้าเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ท1ครั้งปล่อยมือได้เลย เครื่องยนต์ก็จะทำงานนะคะ มาตรวัดหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ หน้าจอตรงนี้จะเป็นจอ TFT นะคะ ขนาด 7 นิ้ว แสดงสถานะการใช้งานแล้วก็การตั้งค่าของตัวรถได้ค่ะ มีรอบความเร็วรอบเครื่องยนต์นะคะ อุณหภูมิภายนอก 26 องศาค่ะ ปริมาณน้ำมันนะคะ แล้วก็นาฬิกาบอกเวลาค่ะ ถุงลมนิรภัยมีด้วยกันทั้งหมด 8 จุดนะคะ อยู่ที่พวงมาลัย 1 จุด คอนโซลด้านหน้าฝั่งผู้โดยสาร 1 จุด ม่านถุงลม ด้านซ้าย ด้านขวานะคะ ที่เบาะคู่หน้า และถุงลม เหนือเข่าด้านหน้านะคะ ทั้งด้านซ้ายด้านขวารวม 8 จุดด้วยกันค่ะ หน้าจอเครื่องเสียงเป็นจอสัมผัสทัชสกรีนนะคะ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ค่ะ มาพร้อมกับ กล้องส่องภาพด้านหลังมีเส้นกะระยะและสามารถ เลือกมุมมองได้นะคะ มุมกว้าง มุมปกติ มุมสูงนะคะ ก็สามารถกดเลือกใช้งานได้ตามความต้องการเลยค่ะ ไฟฉุกเฉินนะคะ ระบบแอร์เป็นแอร์อัตโนมัตินะคะ สามารถปรับเป็นอุณหภูมิแล้วก็แยกอิสระด้านซ้ายด้านขวาออกจากกันได้นะคะ ปุ่มนี้เปิดปิดนะคะ on off ใช้วิธีการกดนะคะ หมุนขวาสุดเป็นการเพิ่มพัดลมนะคะ ลดพัดลม ลดความแรงของพัดลมให้หมุนด้านซ้าย ฝั่งด้านนี้จะเป็นการหมุนอุณหภูมินะคะสำหรับฝั่งผู้โดยสารด้านหน้า ลดให้หมุนซ้าย เพิ่มให้หมุนขวานะคะสำหรับการลดการเพิ่มอุณหภูมิ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 18 องศา สูงสุดอยู่ที่ 32 องศาค่ะ สังเกตได้ว่าอุณหภูมิ2ฝั่งนะคะจะไม่เท่ากัน ถ้าต้องการรวมอุณหภูมิให้กด ไฟสีเขียวตรงนี้นะคะ อุณหภูมิก็จะเท่ากัน หากต้องการแยกอุณหภูมิให้กดไฟสีเขียวออกไป แล้วก็เลือกหมุนได้เลยว่าต้องการปรับอุณหภูมิให้อยู่ที่กี่องศาค่ะ ด้านขวาก็เช่นเดียวกันนะคะ ด้านขวาจะเป็นฝั่งของผู้ขับขี่ค่ะ ก็สามารถหมุน ปรับอุณหภูมิได้เลย ต่ำสุด 18 องศา สูงสุด 32 องศาค่ะ หรือถ้าต้องการให้ปรับอัตโนมัติกดออโต้ค่ะ ให้ไฟสีเขียวทำงาน ตรงคำว่าออโต้นะคะ ระบบแอร์ก็จะปรับให้อัตโนมัติ หรือถ้าห้องโดยสารร้อนนะคะ เข้ามาในรถขณะที่รถตากแดดอยู่นะคะ ต้องการให้ห้องโดยสารเย็นเร็วนะคะ ให้กด Max Cool ค่ะ อุณหภูมิจะลดต่ำสุดนะคะ พัดลมจะแรงสุดทำให้ห้องโดยสารเย็นเร็วขึ้นค่ะ โหมดเป็นการเลือกทิศทางนะคะ ว่าจะให้ลมแอร์ออกด้านไหน ออกด้านหน้าอย่างเดียว ออกด้านหน้าด้วยลงเท้าด้วย ลงเท้าอย่างเดียว ลงเท้าด้วยไล่ฝ้าด้านหน้าด้วย แล้วก็วนมาค่ะ ออกด้านหน้าปกติ กดเลือกใช้ที่โหมดได้เลยนะคะ มีฝ้าเกาะกระจกด้านหน้า มีฝ้าเกาะกระจกด้านหลัง ให้กดไฟสีส้มทำงานแบบนี้ ถ้าไม่มีฝ้าเกาะกระจกหน้าให้ปิดค่ะ ไม่มีฝ้าเกาะกระจกหลังให้ปิดออกไปแบบนี้ค่ะ AC ถ้าเป็น off นะคะ ลมแอร์จะไม่เย็น ให้สังเกตนะคะว่าถ้าแอร์ไม่เย็นให้กดเป็น on แบบนี้ค่ะ อากาศหมุนเวียนภายในรถนะคะ ปิดไม่ให้อากาศภายนอกเข้ามา ให้กดไฟสีส้มทำงานแบบนี้ แต่ถ้าปิดเมื่อไหร่นะคะ ก็อากาศภายนอกก็จะเข้ามารวมถึงกลิ่นควันฝุ่นก็จะเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเปิดแอร์ขับรถอย่าลืม ปิดไม่ให้อากาศภายนอกเข้ามาด้วยนะคะ ปุ่มนี้ค่ะ ถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์นะคะ 1 ตำแหน่ง ช่องเชื่อมต่อ USB นะคะ ที่ชาร์จโทรศัพท์ และมี Wireless Charger นะคะ ที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบไร้สาย นำโทรศัพท์มือถือนะคะ มาวางได้เลย ก็จะชาร์จแบตให้สะดวกสบายนะคะ ไม่มีสายเกะกะรุงรังนะคะ ก็วางชาร์จได้เลยค่ะ ระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT นะคะ ออกตัวไม่สะดุดไม่กระตุกไม่กระชาก ขับขี่ได้อย่างนุ่มนวล ที่สำคัญทำให้ประหยัดน้ำมันด้วย อย่างที่แจ้งไปค่ะ คันนี้รุ่น Turbo E 2 Wheel นะคะ ขับเคลื่อน 2 ล้อ ความประหยัดสูงสุด 14.3 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ มีโหมดที่เพิ่มการประหยัดมากยิ่งขึ้นนะคะ กับ Econ Mode เวลากดใช้งานนะคะ จะมีคำว่า Econ แบบนี้ ขึ้นที่มาตรวัดนะคะ ก็แสดงว่าเครื่องยนต์ ระบบแอร์ ระบบเกียร์ แล้วก็คันเร่งลดการทำงานนะคะทำให้รถคันนี้ประหยัดน้ำมันขึ้นสูงสุดอีกประมาณ 10% เมื่อกดใช้ Econ ค่ะ แต่ถ้าขับความเร็วสูงนะคะ มากกว่า 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็กดปิดออกไปเลยไม่ต้องใช้นะคะ เบรกมือไฟฟ้าเวลาจะใช้ก็เอานิ้วงัดขึ้นแบบนี้ค่ะ เวลาจะปลดเบรกให้เหยียบเบรกก่อนนะคะ แล้วก็ กดลงเป็นการปลดเบรกนะคะ Auto Brake Hold เป็นเบรกชั่วคราวค่ะ เอาไว้กดใช้เวลาขับในเมือง เวลาที่รถติดบ่อยๆ หรือว่าติดไฟแดงบ่อยๆนะคะ ก็กดใช้1ครั้งนะคะ แต่ว่าจะต้องคาดเข็มขัดนิรภัยเวลาที่ใช้เบรกโฮนะคะ พอกดเบรกโฮปุ๊บจะมีสัญลักษณ์สีเขียวขึ้นที่มาตรวัดนะคะ เวลาที่เราขับไป ขับเดินหน้าจะมี เวลาที่เราใส่เกียร์ดีนะคะ หรือว่าขับเดินหน้าขับไปเรื่อยๆค่ะ พอขับไปจอดติดไฟแดงจะมีสัญลักษณ์สี่เหลี่ยม รูปตัว A แบบนี้นะคะ สามารถปล่อยเท้าออกจากเบรกได้เลย โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์ค่ะ พักเท้าได้เลย รถจะไม่ขยับเป็นเบรกชั่วคราวนะคะ แต่ถ้าต้องการขับออกไปก็เหยียบคันเร่งแตะออกไปได้เลยแบบนี้ค่ะ รถก็จะขยับออกไปได้ พอเราไปจอดอีกนะคะ เลขไมล์อยู่ที่0รถจอดสนิทก็จะมีสัญลักษณ์ตัว A ก็แสดงว่าลูกค้าสามารถปล่อยเท้าออกจากเบรกได้นะคะ เป็นการพักเท้าช่วยลดอาการเมื่อยล้านะคะ เวลาที่ขับรถในเมืองค่ะ สะดวกสบายมากๆนะคะสำหรับ Auto Brake Hold ค่ะ ถัดลงมาจะเป็นที่วางแก้วน้ำ2ตำแหน่ง พนักเท้าแขนขนาดใหญ่ค่ะ หุ้มด้วยหนังแล้วก็เป็นกล่องเก็บของได้ด้วย มีฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะคะ มี Adaptive Cruise Control ค่ะ คันนี้ติดตั้งกล้องบันทึกวิดีโอหน้ารถโมดูโลค่ะ เป็นของแท้จาก Honda นะคะ กล้องบันทึกวิดีโอจะทำงานทุกครั้งที่ลูกค้าสตาร์ทรถหรือเปิดระบบไฟนะคะ สังเกตจากสัญลักษณ์ไฟสีส้มตัวนี้นะคะ ที่ทำงานอยู่แสดงว่าตอนนี้กล้องหน้ารถของเรากำลังบันทึกวิดีโออยู่นะคะ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน DVR Link เพื่อนำคลิปวิดีโอหน้ารถนะคะ ซึ่งเป็นเลนส์วายค่ะ ภาพชัดเสียงชัด ดึงมาไว้ในโทรศัพท์ได้เลย หรือถอด memory นะคะ ที่ตัวกล้องตรงนี้ ใช้เล็บจิกเข้าไป memory ก็จะเด้งออกมานะคะ memory 32 จิก สามารถนำไปใส่โน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์เพื่อดึงไฟล์คลิปวิดีโอมาไว้ในโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ ใช้เป็นหลักฐาน ใช้เป็นพยานได้สำหรับผู้ขับขี่ในกรณีที่ต้องการภาพจากกล้องหน้ารถค่ะ เวลาดับเครื่องก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ป้องกันการลืมของด้านหลัง ให้ลูกค้าหันไปมองเบาะหลังนะคะ เป็นการแจ้งเตือน แต่สามารถ แจ้ง ตั้งค่าเปิดหรือปิดก็ได้นะคะ โดยการตั้งค่าที่หน้าจอเครื่องเสียงค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่เมย์ลืมบอกไปนะคะ กับ Memory Seat หรือว่าการบันทึกตำแหน่งที่นั่งคนขับนะคะ บันทึกได้ 2 ตำแหน่งนะคะ ในรุ่นนี้ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ Honda CRV รุ่น Turbo E2 Wheel สีขาวแพลทินัม คันนี้ก็เป็นคันที่ 3 แล้วนะคะ ที่เมย์ได้ส่งมอบในรุ่นนี้สีนี้ ท่านใดสนใจกับการเลือกซื้อนะคะ รถยนต์ Honda CRV แนะนำนะคะ ให้สั่งจองไว้ก่อน แต่ว่าบางรุ่นบางสีตอนนี้เมย์มีรถพร้อมส่งมอบสำหรับรุ่นเทอร์โบนะคะ ในส่วนของ EHEV ทุกรุ่นนะคะ ทั้ง ES และ RS ตอนนี้เมย์ยังไม่มีรถพร้อมส่งมอบ แต่ว่ารับจองนะคะ ท่านใดสนใจหรือว่าคิดว่าชอบในรุ่น EHEV นะคะ ก็แนะนำให้สั่งจองรอคิวไว้ก่อน พอรถมาลงนะคะ เมย์ก็ส่งมอบให้ตามคิวจองค่ะ ตอนนี้คิวยังไม่เยอะนะคะ ก็สามารถสั่งจองได้โดยการแอดไปที่ Line ID นะคะ 0910477704 หรือทักแชทไปที่เพจเซลเมโคราชฮอนด้าหรือถ้าเร่งด่วนยังไงก็โทรมาได้ค่ะที่เบอร์ 062-9155647 เมย์มีบริการในส่วนของทำสัญญาไฟแนนซ์ถึงที่นะคะ ทุกจังหวัดมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์บริการให้นะคะ ถ้าไม่สะดวกมารับรถก็มีบริการจัดส่ง ด้วยรถเทรลเลอร์สไลด์ถึงหน้าบ้าน คิดค่าจัดส่งกิโลเมตรละ 5 บาทเท่านั้นค่ะ หรือท่านใดสะดวกมารับรถที่โชว์รูมนะคะ ก็มาได้ค่ะ โคราชฮอนด้าอยู่ตรงข้ามตลาดเซฟวัน มาง่ายค่ะ อยู่ติดถนนมิตรภาพซ้ายมือ ตรงข้ามกับตลาดเซฟวันเลย ที่จอดรถสะดวกสบายค่ะ ในส่วนของค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินจองหรือว่าค่าใช้จ่ายวันรับรถทั้งหมดจะเป็นการโอนเข้าบัญชีบริษัท 100% นะคะ ทุกยอดที่โอนเข้ามาจะได้รับใบเสร็จจากการเงินของ Honda ลูกค้ามั่นใจได้นะคะสำหรับการซื้อรถผ่านช่องทางออนไลน์กับเซลเมโคราชฮอนด้าค่ะ วันนี้ขอบคุณอีกครั้งนะคะที่ติดตามถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ อยากชมรีวิวรถยนต์รุ่นไหนของ Honda นะคะ ก็ คอมเมนต์มาแจ้งกันได้นะคะ แล้วก็รุ่นถัดไปจะเป็นรุ่นไหนที่เมย์จะได้ส่งมอบก็จะมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันอีก แบบนี้เรื่อยๆ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วย เดี๋ยววันนี้ไปเตรียมตัวส่งมอบรถคันนี้กันก่อนนะคะ แล้วเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ